สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามีเราจะ จับคำถามประจำสัปดาห์วันนี้เรามีคำถามประจำสัปดาห์มานะคะก็เรื่องของเรื่องมันจะเป็นแบบนี้ค่ะก็ ถ้า คำถามของเราที่ถามไปนะคะก็ ถ้าใครคอมเมนต์มาก่อนดูก่อนแล้วตอบถูกค่ะนี่แหละค่ะเราก็บอกชื่อมาด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะเขียนไว้ในสมุดโน้ตเราก็เดี๋ยวก็จะติดไว้ว่าใครได้เยอะที่สุดสิ้นเดือนนี้ก็จะให้ อาร์ พี เอส หรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะก็ขอตกลงกับแม่ก่อนแม่ตกลงแม่ให้ไหม ฮะ ถ้าใครแบบว่า ตอบถูกประจำสัปดาห์เบล
บาร์บี้ไปเลยตัวเนี่ย
บาร์บี้ตัวหนึ่งเลย
อืม
อาร์ พี เอส โอเคปะ นะคะแม่เราตกลงให้ อาร์ พี เอส นะคะที่จริงแม่จะให้บาร์บี้นั่นแหละแต่เราให้ อาร์ พี เอส ดีกว่าบาร์บี้ของเรามีตัวแต่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ค่ะมีตัวแท้แต่เราไม่ให้นะคะก็จะไปดู คำถามเลยนะคะก็ถ้าใครตอบถูกก็บอกชื่อมาด้วยนะ คำถามของเราคือ ดินนี้คือดินอะไร ดินนี้คือดินอะไรก็ส่งคำตอบมาด้วยนะเรามีเรามีให้สองข้อเดี๋ยวดูคุณสมบัติของมันก่อน ใครตอบถูกก็บอกชื่อด้วยนะคะ วงเล็บบอกชื่อเลย ก็คือ คำตอบที่หนึ่ง ดินฟัวฟัว กับดินเคลเวิร์ก นะคะ ก็ส่งคำตอบมาได้ค่ะ นะคะส่งคำตอบมาเลยนะ ก็จะได้ แอ พี เอส ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง นะคะโอ๊ยไปกระเด็นไปนู่นละโอ๊ย นี่ค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้มันจะเหนียวเหนียวหน่อย นะคะ อือ น่าจะรู้นะนะเนี่ยอันนี้เราถามง่ายแล้วนะคะ ง่ายมาก หนึ่งฟัวฟัว กับ clay work clay work อะค่ะ clay work นี่มันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวนะคะ clay work ที่มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็ส่งคำตอบมาแล้วก็มีดินฟัวฟัวนะแต่เราไม่บอกว่า clay work หรือฟัวฟัว ส่งคำตอบมาได้ค่ะ แต่น่าจะรู้แล้วนะเราให้ดูขนาดนี้แล้วอะ อ่ะเราก็บอกไปแล้วให้ดูขนาดนี้ <laughs> น่าจะตอบได้แล้วนะคะว่าดินอะไรอะ โอ้ยเปื้อน นี่ มันเหนียวนิดหน่อยอะค่ะเนี่ยเหนียวติดมือหน่อย แต่ไม่มากค่ะ ส่งคำตอบกันมาได้เลยนะคะ ใครอยากได้ แอล พี เอส ฟรีฟรีตัวหนึ่งตัวหนึ่งถ้าใครคนเดิมตอบได้อีกแล้วก็จะให้รางวัลอื่นนะคะที่ไม่ใช่ แอล พี เอส ด้วย ก็ คนเดิมแต่คนใหม่ก็ ก็ลองดูก่อนนะคะว่าจะให้อะไรดีนะ นี่ค่ะส่งคำตอบกันมาได้ค่ะ ดินอะไรนะคะ ดินอะไรเอ่ยนี่ดินอะไรดินอะไร ก็เนี่ยแหละค่ะ น่าจะรู้แล้วนะ เนี่ยมันแบบนี้ได้เนี่ยเนี่ยรู้แล้วเนาะเนี่ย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 รู้แล้วเนาะ ก็ใครใครรีบตอบนะคะมี มีสิทธิ์มากเท่านั้นค่ะ ก็ ก็ให้ตอบว่าฟัวฟัวกับเคเวิร์กเลยนะคะไม่ต้องแบบคำตอบที่หนึ่งคำตอบที่สองแล้วก็ใช้ชื่ออะไรวงเล็บสมมติชื่อไข่มุกก็ไข่มุก ไข่มุก มุกเขียนมาเลยก็แต่เราชื่อเบลนะคะเรายกตัวอย่างเฉยๆนะคะเหมือนพี่ไข่มุกอะอมนตาซาเบอะไรเนี่ยแหละค่ะ อืมก็ดินอะไรก็ส่งคำตอบกันมาได้ค่ะ นะคะคำถามประจำสัปดาห์ ก็บ๊ายบายค่ะส่งกันมาเยอะๆนะ ดินอะไรเอ่ยบ๊ายบาย